แต่ปกติก็ไม่ได้เข้า อะไรนะครับ มีโค้ดยัง หล่อน่ารัก ถึงแล้ว
เออ ฉัน
เออเอาอย่างนี้ดีกว่ามีเป็นแม่ขับคิดถึง ปกปากปกปากปกเจียปกเจีย
inner ไม่ได้ พี่กัฟขามาแล้ว
เท่
โอ้ยใกล้เกินใกล้เกิน
ๆเดี๋ยวขอคิดจากเพื่อนดูนะครับ
ใกล้เกิน อุ้ยใจสั่นนะ
สวัสดีครับ
พี่กัฟขา
พี่กับขา
พี่กัฟขา
สวัสดีครับ
พี่กัฟขา1 2 3นับยังไงคะ
อะไรนะครับ
1 2 3นับยังไงคะ
one two three
ไม่ใช่ค่ะเขานับอย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหม หนึ่งสองสาม
1 2 3ค่ะ อ้าวเงียบอ้าวช็อต หนู
หนึ่งสองสามอย่างนี้เหรอ
อย่าช็อตแม่สิลูก
โอเคได้ I love you
เขินอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับคือให้เป็น
ใช่
I love you ใช่ไหมครับ
ใช่เออเขาเข้าใจแล้วเนาะ
โอเค น่ารักน่ารักน่ารักมาก
แม่ใช่ไหมลูก
ครับผม
โอเค
ครับ
เอาลูกช็อตกูอีกแล้วอ่ะ
ไปไหนมาครับ อ๋อเหรอครับเป็นไงบ้างครับ โอเคแล้วใช่ไหมครับจบหรือยังครับ อีกเดือนหนึ่งโอเคสู้ๆครับผม ตั้งใจครับ ครับผม
เธอ
This one okay up to you คืออะไร
โอ้ยฉันมือสั่น
ไม่แกะเลยเหรอครับ
อุ้ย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 
ดีครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอันนี้คือ ให้แกะเลยหรือ
กล่องสุ่ม
แกะเลยเหรอครับ
มันคือกล่องสุ่ม
มันมีตัวอะไรบ้างครับ เอาเตะบอลแล้วกันครับ
หนูได้แต่บอลไหมล่ะ
ได้ มีแซนด์วิชด้วยครับ ใช่แซนด์วิชหรือเปล่า
อันนี้คือ
อ๋อได้ชุดนักเรียนตัวชุดนักเรียนครับ
รีวิว รีวิว art toy เออ ตั้งสูงๆนะลูกเดี๋ยวอาชากิน
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ ครับผม ขอกำลังใจในการทำงานใช่ไหมครับ ก็ ขอให้เจองานง่ายๆเจองานสบายๆแต่ว่า
ได้เงินเยอะเออ
ได้เงินเยอะใช่ ขอให้ได้ลาในวันที่อยากลา
ขอเวลาพักร้อนด้วยลูก
วันนี้ลามาหากราฟไง
นั่นแหละครับก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในการงานครับผม
กราฟฝากคิดถึงแม่ๆหน่อยที่ไม่ได้มาวันนี้
ฝากคิดถึงแม่ๆก็คิดถึงทุกๆคนอยู่แล้วครับผมยังไงก็เดี๋ยว งาน ไม่รู้มีอีกทีวันไหน
วันที่
วันที่28
28แล้วครับนั่นแหละถ้า28ว่างก็มาเจอกันครับ หูแมวครับ มาเก๊า เดี๋ยว รอดูครับผม Happy Birthday มีความสุขมากนะครับผม
โอเค
เย็นนี้กินอะไรดี
อานตี้แอนลูก
อานตี้แอนก็ได้ครับผมหรือว่า กินกะเพราแล้วกัน คิดไม่ออกกะเพราหมูกรอบ ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับผม โอเค
bye bye
มานะคิดถึง
รูปน้องกำนะคะ2จุดนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ยัง